สนุกมากเลยค่ะ ใช่ครับใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวท่านประธานสมาชิกชุมนุมคนชอบอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัสวันนี้จะมาทำสารคดีสัตว์โลก อี พี ที่ล้านหนึ่งไอสัตว์จะพานี่เออก็แล้วก็ไม่ไม่ช่างหัวแม่งไม่โอเคมาถามกันเลย สัตว์โลกวันนี้ชื่อ โฮมนี่โฮมไอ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 โฮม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  โฮมนี่ไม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 ่ สัตว์โลกวันนี้ชื่อ
ซะ
อีพาเลย
มามามา
มาเรามาถามคำถามกันเลยดีกว่า ข้อนี้มีวิวัฒนาการที่ค่อนข้างต่ำนะ เราข้อแรกที่ต้องสอบความสมอง ได้อะไรอยู่ครับ คุณรู้สึกแล้วต้องเป็นเกมปัญญาอ่อน